สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ท่านครับ พอกันครับคลิปที่2ครับเฮ็ดเกียร์รถครับ <coughs> เฮ็ดเสือเกียร์ อยู่ครับเหมือนเคยครับสำดีสำดีทักทายพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
นี่ครับนะครับเสียโดงเสียโดง ข้างในนั่นตัดผมใหม่ <laughs> ก็สาเหตุหลักๆครับ ลูกปืน มาเห็นตุมาเห็นนะครับนกกับลูกปืน โจไอโจโจเอาเสือตัวนั้นมาให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยที่มันแตก ลูกปืนครับลูกปืนปลายเฟื่องนะครับ ปืนปลายเผา ปืนปลายเผาแตกนะครับ นี่ตัวนี้ละ มันอยู่ในตัวนี้หันขึ้นมาให้พี่ให้น้องมึงเนี่ย หันทางพี่ตีมา นี่ครับลูกปืนอยู่ในนี่ ฟังที่มันแตกนี่ ลูกปืนอยู่ในนี่ เพราะมันแตกเดี๋ยวมัน เฟื่องตัวนี้ครับ เฟื่องตัวนี้มันอยู่นี่ นี่ อยู่นี่นะครับ มันข่วงได้บาดนี้มันหลวมก็ได้มา เฟื่องนี้มาเรียนตำเสือนะครับนี่ มันตำเสือจังซี่ มาชิดกันกับเสือเลยเฮ็ดให้เสือแตกครับ ก็ เปลี่ยนเสื้อใหม่ครับได้มาใหม่ละเสื้อ ได้เสื้อใหม่ละ เสื้อซื้อมาของศูนย์เลยครับ ของศูนย์6,900ครับ6,900 6,900พอดีครับ โปรเกนกะ350โอ้ย380ครับโปรเกนนี่380ครับกองอกหยอกพี่น้องคือสิประกอบเป็นบุนี่ จำก็บ่ได้ครับเปิดสมุดเบิ่งเอา <coughs> บ่เคยเฮ็ดครับสร้างเพิ่นบ่ว่าง เปิดสมุดเบิ่งเอาผม เปิดสมุดเบิ่งแล้วก็ประกอบคอยเฮ็ดเอาครับโทรหาผู้นั้นผู้นี้นำ บ่เคยเฮ็ดเทื่อแรกครับพี่น้องเทื่อแรกเด้อนี่ ต้องลองครับของมันต้องลอง แล้วก็ ตัวนี้ก็มาเป็นเฟือง ก็สิใส่เฟืองตัวนี้ครับบัดนี้ เฟืองทอนขับเกียร์ เฟืองตัวนี้แล้วก็มาเป็น เฟืองตัวนี้ครับตัวที่มันเฮ็ดให้รถยามเวลารถมันเลี้ยวนะครับ นี่เฟืองตัวนี้ เวลารถเฮากดเบรกมันก็สิแล่นออกนะครับ เวลาเฮาปล่อยเบรกมันก็สิแล่นเข้าประมาณนี้ละมั้ง แม่นบ่พี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ เวลาเฮากดเบรกมันสิมีกามปูตัวอยู่นี่นะครับมันก็สิเตะออกจังซี่ เดี๋ยวผมประกอบแล้วผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เดี๋ยวผมขอตัวประกอบนะครับ ประกอบก่อนเดี๋ยวให้มันเป็นรูปร่างเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่หลักๆก็เห็นนั่นละ นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปที่สรุปให้เบิ่งว่าเบิดหลายปานใดนะครับ เดี๋ยวรอชม ตอนถ่ายคลิปนะครับผมสิบอกให้ฟังอีกทีนึงว่าผมเบิดหลายปานใดเดี๋ยวผมขอตัวประกอบก่อน คำเหมือดพอดีพี่น้องใส่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เฟืองเกียร์ครับ เหลือแต่ที่เอาฟ้าอีกฝั่งหนึ่งใส่ครับ เมื่อเด้อพี่น้อง โจนคำจังแล้ว ทุ่มไปซื้ออะไรมากกับ มอดเฮือนก็มันสิ5 โมงแล้ว5 โมงแลงนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฟังนี่ใส่ครับบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดคลิปตอนใส่นะครับเพราะผมก็จับผิดจับถือใส่คือกันบ่ทันเคยเฮ็ดนะครับ แต่ก็ใส่บ่นี่ตัวนี้ฟ้าใหม่ครับนี่ เดี๋ยวก็ใส่ เบ้าลูกปืน เบ้าลูกปืนของเกียร์กับตัวประคองเฟืองทด จากนี้ลงมานะครับ ก็คือสิโอเคแล้วครับอันนี้ นี่ครับ เบิดประมาณ15,000ครับ เบิดประมาณ15,000 16,000ประมาณนี้นะครับ เสื้อ ผมซื้อเสื้อใหม่ เสื้อนี่6,900ครับแล้วก็ ประเก็น ลูกปืนชุดใหม่นะครับ ใส่ใหม่เลย เฟืองยังเดิมครับเฟืองบ่เป็นหยัง เฟืองดีบ่ส่วนครับ ตัวนี้ก็มอง ยามรถมันเลี้ยวนะครับเวลาเราเตะกามปูมันก็แล่นออก แล่นออกแล่นออกจากเฟืองตัวนี้นะครับ แล่นออกจากเฟืองตัวนี้ เฟืองตัวนี้ มันจะไปขับอีกครั้งหนึ่งนะครับไปขับเฟืองตัวนั้น แบบนี้ก็สิทั้งอีกทั้งล่างก็สิเป็นด้านเดียวกันเป็นแบบนี้นะครับเฟืองแบบนี้แหละขับเฟืองตัวนี้ เฟืองอยู่ในนี่สองตัว นี่ก็สิมีสปริงมี กีบล็อกมีแหวนห้องอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวก็สิใส่ปั๊มใส่หยังเข้าไป โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาจนใส่แล้วเลยครับห่อนมื้ออื่นเช้าเลย เดี๋ยวขอตัวประกอบกันครับ พี่น้อง ประกอบเรียบร้อยครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยเบิดละใส่ปั๊ม ใส่ย่อยตัวนี้ใส่เข้าไปเบิดแล้วครับ เดี๋ยวก็สิยกขึ้นครับอันนี้กำลังเตรียมพื้นที่ ประกับย้ายไว้สองฝั่งเลย แค่ขี้ดินแค่หยังอยู่มองหันออกดีๆ น็อตตัวเสือมาอยู่ใส่น็อต ประกับเสือใหม่
ก็ให้เจ้าเบิดแล้วเด้เมื่อคืน
อยู่ฝุ่นบ่ เอาเบิ่ง
สิแม่น
ยกขึ้นใส่ครับนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ประกอบ ล่องย่างเบิงครับ ใส่แล้วผมก็สิเดินเบิง บ่สิบ่ทันใส่แท็กนะครับ สิลองทดสอบเบิงก่อนเป็นแนวใด
ไหนล่ะ รอบทุ่งเลยเอาสองถุง
นั่งเตรียมการครับ ใส่สปริงตัวกดบ่ได้ครับมาหันเมื่อเช้านี้ ก็ได้ไปหาอ้ายผู้เป็นช่างนะครับ ตัวนี้ก็ทากาวใส่กาวใส่หยังอัด ประเก็น เรียบร้อยครับจุ่มนี้ เดี๋ยวยกขึ้นอย่างเดียวครับ ยกขึ้นก็เป็นอันเสร็จสิ้น บ่น่าสิมีปัญหาครับ สาธุพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อย่าให้มีปัญหาหยังเด้อให้ ขึ้นง่ายๆ เปลี่ยนเบิดครับซีลตัวนี้ เปลี่ยน มีแต่ลูกปืนชุดนี้บ่ได้เปลี่ยนครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับลูกปืนกับ ซีลกันน้ำมันออกมานะครับสองข้างตัวนี้ก็เปลี่ยน ลูกปืนปั๊มเปลี่ยนใหม่ครับ ซีลสองข้างลูกปืน ซุ่มนี้เผาเพิ่มดีเบิดครับลูกปืนตัวนี้ก็ยังดีๆแต่ผมได้ถอดก็ได้เปลี่ยนเลย นี่ครับ เอานั่นออกเอา มาเอานี่ออกไปนี่ นี่ดิพวกอยู่ทึ่งหมอแวดนี่ กาบมันนี่ เพิ่มมันนี่ สิให้เมียกูมันจับขาเหยียบเบรกขึ้นนะ เมื่อแต่เสือกมันก็ได้ขาเหยียบเบรก เบิด 20,000ครับพี่น้อง บ่ขนาดว่าบ่ได้จ้างช่างครับ ฝาตัวนี้6,900ทั้งประเก็นก็7,000กว่านะครับผมซื้ออยู่ศูนย์ 7,000กว่า แล้วก็ชุดลูกปืน ชุดลูกปืนนี่ ชุดลูกปืนอีกแล้วก็พวกอุปกรณ์ซีลพวกหยังจั่งซี้นะครับเบิดเกือบ20,000ครับ ซ้ำ20,000น่ะเหลือบ่จักบาทก็20,000นะครับ เหลือบ่จักบาทก็20,000เตรียมพื้นที่ดีเด้อบ่ ประกับเอาออกจากหันให้มันขวางเฮา เอาสายลมเอาหยังออกโจมันสิย่างไปนี่ ยกขึ้นยากแน่อยู่ครับ เดี๋ยวไปยกเขากันนะครับ เดี๋ยวให้ เมียผมมาถ่ายให้ เยี่ยมเยี่ยม
จากช่วงตะ
เยี่ยม ไปใส่ละ มาถ่ายคลิปให้เนี่ย ยกอันนี้ขึ้นก่อน เป็นอันเสร็จสิ้นครับก็จะได้ทำการประกอบแล้วครับเดี๋ยวยกขึ้นแล้วก็จบคลิปเลยครับ ลูกน้องจนเมื่อยแหละ3 มื้อ เลือกซุมื้อ ที่จริงก็สิบ่ใช้เวลาปานใดนะครับแต่มันเฮาบ่มีประสบการณ์เนาะ สองสีไปเลยแบบเท่
ก็คือว่าลูกน้องเมื่อยเดียวมันนอน
อ่ะ
วันกบตาย
มาออกมา มายกไว้ สมเองครับพี่น้อง อะไรแพงหลาย ค่าสร้างแพง สมเองนี่กลัว เขาจะเอาจากไหน
เนี่ยเลย
มันตรงนี้มันตรงมันอยู่ฝั่งผีเด้ มันตรงมันอยู่ฝั่งผีเด้มันอยู่ข้างในเด้ทางนี้ เดี๋ยวถึงก่อน เดี๋ยวไปที่ เรายกเรียงตัวขึ้นไปนะตั้งขึ้นซะก่อนนะ เดี๋ยวหัวมันบอก
กลับไปยังเยกาอยู่อ่ะ
เอาหนึ่งมันถือเลย ที่ถือใส่กัน เอา
ว้ายมันก็นักกว่ามือนั้นวะ มันก็นักกว่ามือนั้นวะ
เอา
โอ้ยเหมือนนั้นทำเมื่อย แห้งหลาย
อุ้ย
มันหนีลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือเว้ย ไม่นักวะ
อ๋อตัวนี้เนาะ
มาดูให้เจ้า
หนัก
คอยจี้ทั้งเรื่องหนา
ไป
ยังยกพร้อมกัน
ไป เนี่ย
เอา
ไปไปเจออยู่
ยกพร้อมกันเด้อ
โอ้โอ้
เอามา ลงกันเลยตัว
เออ ปวดเอาอ่ะ ปวดเข้าตัว
เอา
จะจ่อยังบ่ทันรับมันเลยเว้ย
เอายกขึ้นซะก่อน มันจะได้ขึ้นท่าดังที่ได้บ้าง เดี๋ยว เอาเสือกฟางเข้ามา โอ้ยมึงอยู่มอเอาเสือกฟางอยู่รถนั่น นี่มัดใส่มึงนี่เห็นบ่มีเดือนมีนี่นี่ มันสิขาดตกใส่เฮาหามันเบียงนั่น เอาเลยที่มึงเอาเลย โอ้ย นักแข่งครับพี่น้อง
ก็ย้อน
เนี่ย บอกแล้วให้เอาเสือกฟาง
นั่นนั่นนั่น
ไป
นั่น กินนี่นะ
คุยกันเสือกฟางมันนี่
โอ้ นั่นแดงๆนั่น โอ้ยนั่นห่างกันนั่น
นี่นี่เด้นี่
โอ้ยเขียว
แค่เป็นงูมึงตายแต่โดน
โอ้ย
เส้นหน่อยๆเลย
เห็นเนื้อกันสีแดงอยู่ตัว โอ้ยเฮ็ดอะไรมึงโกงไม่
คนมองการไกลมองไกลๆบ่เป็น
ตายแล้วซักตายแล้ววันนี้ หักไหวหัวตะก่อน เรื่องเกิน เรื่องเกินไป ต้องขืนให้เด้อย้ำมาใกล้ๆย้ำมาสิก่อน เถื่อเดียวด้วยย้ำมา อีก โอ้ตรงกับบ่
เดี๋ยวนี่จังไรอะไรหรอก
โยมต้องมาคล้องมันสิได้ กูเกี่ยวอยู่สองคนมึงก็ส่วนช่วยกันมึงก็แค่นึงต้องมาคล้องไว้ ขึ้นกลับโดดเด้อเทื่อเดียวโดดเด้อ มึงตัวนี้ตรงนี้มันเข้าเด้อ เอาบ่ เอา หนึ่งสอง ไปบ่
โอ้ไหวดิ นักนัก
โยมประคองซื้อกูเกี่ยวหิวเอง
นักเนี่ย
เกี่ยวนางใส่ดีๆนี่เฮ็ดเป็นท่านั้นบ่มีแห้ง เออมึงประคองไว้ซื้อบ่แต่ข้อมือให้มันเข้านี่นี่ เอ้า อย่าให้มันหล่มนี่ เอ้าหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ
โอ้ยนั่น โจจับไปที่ยังมา มึงให้มันล้มมึงจับไปเสีย
เอ้ยน่าเถอะวะ
โอ้ ขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้อง เอาการขนาดเลย ถ้าใครมีอีแขไม่แรงอีแขนี่ดีครับ ขึ้นนี้เลย จะดีมากๆเลยครับ ต่อไปก็ประกอบครับอันนี้ใส่ประกับขันน็อตดึง ข้างหลังสองตัวครับแล้วก็ทั้งเทิง ยึดแขนปั๊มไว้ ประกอบใส่กามปูใส่ยังโอเคครับนี่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคนที่กดติดตามเดี๋ยวขอบบุญขอบคุณนะครับ ก็สิใส่แท็กใส่ยังเขานะพี่น้องเปลี่ยนลูกปืนเหลือนะมันได้เฮ็ดละ ซุ่มมันสึกล้อนะครับซุ่มบดี โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ